มันจักรยานสามล้อมันจะเอาผ่านรถเครื่องออก
ไม่ไอ้
รถเครื่องในห้านาทีไม่มีเรามาถึงนี่แล้ว
รถเครื่องไม่ได้เสียงดัง เดี๋ยวลูกบ้านตกใจ มันกำลังหลับอยู่ ใครมาเป่า มาตัวทุกชั่วโมงกูจะหลับจะนอนก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาบอกว่าปั่นจักรยานไม่ได้ก็เดินเอา โดนจงหามแฉะเลยอ่ะ
แต่เรื่องนี้ผมไม่ มาแล้วผมไม่เปลี่ยนให้ยัง
<laughs> หามแฉะเลยอ่ะเดินจงหามแฉะเลย เนี่ยผม ผมเดินตั้งแต่บิ๊กซีบ้านดูไปอบจเชียงรายหามเปียกเลยอ่ะ
เรื่องนี้ชั่วโมงนึงยังไม่กลับมาถึงที่เลย
มอเตอร์ไซค์แบตหมดเนี่ยรุ่นมอเตอร์ไซค์ด้วย เดินจากบิ๊กซีไปเนี่ยคันนี้แบตหมด ถึงอบจหามเปียกเลยนะโอ้ตายแล้วไม่มีใคร ตามไม่มีใครถามเลยอ่ะ รู้เดี๋ยวแบตหมดชิบหายลืมเอามาอีกก้อนหนึ่งอ่ะเวรกรรม จะจอดทิ้งก็งั้นแหละ เอ้ยเดี๋ยวมันหายวะก็เลยรุนไป ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ไม่มีใครถามเลยเลยอ่ะ มีแต่ขับเร็วโอ้โห ผมรุนไปชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอ่ะถึงนู่นประมาณสี่ทุ่มอ่ะ เสร็จแล้วก็สลบเลย
ก็ไปเขาขับ เขาขับเร็วก็ถูกแล้วใช่ไหมเขาเดินไงเขาก็ทำอิจฉาไง
ไม่ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ถามเขากลัว เขากลัวเขากลัวไงมีมิจฉาชีพเยอะไง
เอาน้ำอย่างรู้เนี่ยน้ำหนัก
เออเขากลัว เขามีอยู่เด็กคนหนึ่งเด็กนักเรียนเขาถามพี่ไอ้น้ำมันหมดเหรอ ไม่ใช่น้ำมันหมดเหรอแบตหมด แม่เวรกรรมเหรอ แบตหมดนี่จบเลยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย
เขาเป็กนี่ไปล้างห้องน้ำหรือเปล่า
ดับเลยสลบเลย
เราก็ป้องกันตัวเขาไว้ก่อนไงใช่ป่ะ ไปถึงก็เข้าห้องน้ำไปล้างก่อนกันเดี๋ยวเพื่อนไปเที่ยวแอบหาน้ำเม็ดอะไร เราก็บอกคนตัว เมื่อกี้หาเดินมาขามหับเตะคำไม่เลยหลังเลยดื้อ
เดินจากบิ๊กซี ไม่ออกจากบิ๊กซีมันติดอยู่ แล้วก็มาดับที่สนามบินเนี่ยโอ้ แม่เอ้ย ถ้าถ้าดับที่บิ๊กซีผมก็จอดในบิ๊กซีไง ก็นั่งแท็กซี่กลับอ่ะ ไปไปดับที่สนามบินอ่ะแบตหมดพอดีอ่ะ
เนี่ยมันหมดตัวปัญญาแล้วเนาะ มันไปไม่ได้รู้
จบเลย จบเลยถ้ามีสตาร์ทก็โอเคอ่ะ ไม่มีที่สตาร์ท ไม่ถ้ามีถ้ามีที่สตาร์ทไม่มีปัญหา แบตหมดก็ได้ ไฟเนี่ยมันเปิดได้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าตัวที่มันจะไปปั่นตัวสตาร์ทอ่ะมันไม่มีแรง ใช้ไฟเยอะ ตัวที่ปั่นสตาร์ทอ่ะมันไม่มีแรงไงไฟมันมีอยู่แต่ว่า มันไม่มีแรงที่จะไปปั่นไอ้เนี่ยเครื่องอ่ะ มันใช้ไฟเยอะไง ร้องกากเลยอ่ะ แบตหมดนี่ร้องกากเลย